ผมอยู่ในโหมดออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับผมจอยมาหาเพื่อนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูดิว่าเพื่อนเราทำอะไรกันบ้างสวัสดีครับเพื่อนอุ้ยเพื่อนสวัสดีครับทำอะไรกันครับเนี่ยเราไปดูกันได้เลยครับผมว่าออนไลน์ของเราจะไปถึงไหนครับผมเพิ่งจอยเข้ามาเมื่อกี้เลยเอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะว้าไปที่บ้านก่อนอ่า อ่าว่าไอ้ว้าไปที่หน้างานนะว่าหน้างานเขาเพื่อนกำลังทำอะไรอยู่แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับผมนะ สวัสดีครับเพื่อนเรากำลังทำอะไรครับเนี่ย กำลังไถอยู่เหรอเพื่อน <laughs> สวัสดีครับเพื่อน เออเขาทำงานนี้อยู่นะครับอ่าเออเอ่อทำงานต่อไปแล้วก็จะเป็นบทแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับอ่า เดี๋ยวก็จะเป็นบททำไมเขารับสองงานมาเนี่ยปะโถเอ้ยผมอยากทำงานนี้ผมอยากขุดอ่ะได้ปะ ไม่ได้เหรอไม่ได้ก็ทำกับเพื่อนไปแล้วกันนะครับผมตอนนี้อยู่กับเพื่อนสี่คนแล้วกันนะครับผม ก็เขาใช้อ่า เขากำลังใช้เกรดเดอร์ในการอ่าขุดอยู่แล้วกันนะเอาแล้วอันนี้มาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ย เอาเฮ้ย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 อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้มันขับเป็นไหมเนี่ยลูกพี่มีอีกว่าเกรดดงเกรดเดอร์มีอีกไหม ที่บ้านเธอมีอีกไหมเดี๋ยวผมเอาเกรดเดอร์ซานหนีมาช่วยไอ้ซานี่มาช่วยแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ มีซานี่ปะเนี่ยโอ้โห มันน่าสงสารซะเหลือเกิน ดี แอล ซี พี่ก็ไม่มีเลยนะพี่เนอะ เดี๋ยวผมเอารถบดแคทมารอพี่ก็ได้ปะอ่า ดี แอล ซี แม่งไม่มีสักคันเลยคุณผู้ชม อ่า ผมเช่ามาแล้วกันนะพี่นะแต่เงินพี่ก็ ไม่เยอะไม่น้อยเนาะ เร็วๆหน่อยพี่เร็วๆหน่อยมาโถเอ้ยคนเขาจะรอบทเนี่ย รถบดมันไม่มาสักทีนะมันเป็นอะไรอ่ะ ไอ้นี่มันทำอะไรไม่โอ้โหไม่ทำงงทำงานเลยเนี่ย โอ้พระเจ้าไหนอะรถบดอ่ะเอ้ามันไม่มาละรถบดอ่ะ อ่านี่รถอ่ารถเกรดเดอร์ เอามาทำไมเอารถเกรดเดอร์มันเลิกเลิกใช้แล้วมันจะใช้รถบดต่อไปน่ะ อ่า มาดิไอ้บ้ารถบดเดี๋ยวมา ไม่เห็นมาเลยวะ โอ้อะไรวะเนี่ย แล้วทำไมรถบดมันไม่มานะคุณผู้ชม เอาผมซื้อเลยก็ได้ไหม อ่ะเดี๋ยวผมเอาไปข้างในด้วยทำไมรถบดมันไม่มานะ อ่ะมีคนคอมเมนต์บอกว่าคลิปละยี่สิบนาที <laughs> เฮ้ยรถบดเป็นไรอ่ะ อ๋อแล้วในบ้านพี่มีรถบดปะ อ๋อมีอยู่นะครับอ๋อนี่ไงอ๋อรถบดแคทมึงไม่ซื้อไว้เลยเนาะลูกพี่เนาะเอาคันนี้มาก็ได้ไหม พระเจ้าเอ้ยผมซื้อไม่ได้เลยคุณผู้ชม ผมซื้อไม่ได้รถบดอ่ะเป็นไรก็ไม่รู้นะครับ เราอ่าเขาเรียกว่าอะไร เปลี่ยนแปลงนะครับก็ ทำงานขุดบ้างอ่าถ้าโอ้มันรับสามงานเลยเพื่อนอันนี้ ทำงานขุดบ้างทำงานอื่นบ้างแล้วกันนะครับ แต่ส่วนมากเราจะทำกับเพื่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ยอันนี้พวกนี้มันทำอะไรกันมาเนี่ย ไอ้พวกนี้มันทำอะไรกันเนี่ยโอ้ยทำไมมันงานไม่เสร็จสักทีเลย เดี๋ยวเออเอางานไม่เสร็จสักทีนะ งานไม่ลำทำอย่างเดียวโอ้ไม่งานไม่ทำลำอย่างเดียว งานผมบดไปเลยแล้วกันนะ ตามเลยพี่ โอ้โหดูดูดูมันลำดิคุณผู้ชมดูมันลำดิงานไม่ทำลำอย่างเดียวอะดูดูดูไอ้นี่มันลำดิ โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า โอ้โหพระเจ้าเอ้ย ที่บางของเขาว่างานไม่ลำลำอย่างเดียวเอ้ยไม่ใช่งานไม่ทำลำอย่างเดียว ลำไม่ลำลำอย่างเดียวเอ้าไม่ใช่อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เลยครับผม อ่าจัดไปพี่ เอาออกไปหนึ่งเหรอออกไปหนึ่งคนเหรอ เมื่อกี้ไอ้ไอ้นี่มันหายไปอ่ะเร็วหน่อยพี่เร็วหน่อย เร็วหน่อยดิเร็วหน่อยเด้ เร็วหน่อยเร็วหน่อย เฮ้ยไม่ใช่ เร็ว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  งานไม่ลำลำอย่างเดียวนะครับแน่มันต้องคนออกกันไหนเลย แล้วอีกคนไปไหนอ่ะ ไปพี่ไปไปไปพี่หมดเลยพี่เอานั่นแหละจัดไปพี่จัดไปจัดไป เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอโอเคเขาบอกว่าให้เอารถออกนะครับ เฮ้ยพี่พี่ใครก็ได้ไปขับรถเคนออกหน่อยพี่ไปไป ใครก็ได้ไปขับรถเคนออกหน่อยมา อ่า เอ่อบทก่อนใช่ไหม ไปไป ไปครับไปไปไป ลุยกันเลยครับลุยกันเลย ลุยกันเลยครับลุยกันโลดนะครับผม ไปพี่เรียงหน้ากระดานเลยเรา ไปไปไป เรียงหน้ากระดานเลยพี่เรียงหน้ากระดานเลย ไปกันเลยครับไปกันเลยลุยกันเลยครับลุยกันเลย <laughs> เรียงหน้ากระดานเลยเฮ้ยพี่รอผมด้วยดิพี่รอผมด้วยดิ รอด้วยพี่รอด้วยรอด้วย อ่าไปเลยไปเลยไปเลยรอด้วยครับรอด้วยรอด้วยอุ้ยรอด้วยครับผม ขอขอรถบดอีกหนึ่งคันครับสองคันก็ได้ครับ ขอรถบดอีกหนึ่งคันหรือสองคันก็ได้ครับ เร็วหน่อยครับเร็วหน่อยอ้าวโอ้คันนั้นก็เลี้ยวไปนู่นว่ะของเราตรงว่ะคุณผู้ชม อ่า เป็นไงอ่ะ <laughs> โดนแต่สามชาไปดิ ขอรถบดอีกหน่อยขอรถบดอีกหน่อย ทำไมผมซื้อของไม่ได้วะผมงงมากเลย ผมซื้อรถไม่ได้อ่ะ เอาแล้วไอ้คนพวกนั้นมันไปไหนวะเอามันก็อยู่นี่นี่หว่าทำไมมันไม่มันไม่มาทำงานช่วยกันวะเนี่ย โอ้อะไรวะ เดี๋ยวผมไปหาแมปปืนนะเนี่ยเดี๋ยวผมไปจอยเซิร์ฟปืนนะเนี่ยมันไม่ทำงานช่วยกันเนี่ย เออเดี๋ยวหาจอยเซิร์ฟอื่นดีกว่าว่ะมันไม่ทำงานช่วยกันอ่ะ ผมไม่ชอบคนเหม่อนะครับเวลาทำต้องทำด้วยกันนะครับดูดิมันไปยืนเล่นอะไรเนี่ยโอ้อะไรวะเนี่ย พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเฮ้ยกล้วยทอดนะครับผม มึงจอดมึงยืนทำไม โอ้วันนี้ขับรถบดแล้วกันนะครับคุณผู้ชม อ๋ออ๋อไม่หลบไม่หลบผมจนนะไม่หลบผมจนพัวนี่ไง ไอ้นี่ไอ้นี่มันก็ไม่หลบเหมือนกันวะ มันก็เขาก็ไม่หลบเหมือนกันครับเออ โอ้แทนที่จะมาทำช่วยกันนะลูกพี่เนาะ อะไรวะเนี่ย ผมละงงกับพี่จริงๆเลยเนี่ยโอ้ ไปเลยครับไปเลย เดี๋ยววิดีโอหน้าไปเซิร์ฟอื่นแล้วกันนะครับคุณผู้ชมมัน มันไม่ทำช่วยกันนะผมไม่อยู่แล้วนะครับผม เออเราไปหาทำเซิร์ฟที่เขาช่วยกันดีกว่า เออ ไปครับไป ลงกันเลยครับลงกันเลย ผมมองภายในนะครับโอ้ทำไมมันดูโล่งดูใสดีจังวะ ทำไมมันดูโล่งดูใสดีจังวะเนี่ยเออว่ะเฮ้ยดีว่ะสมจริงดีว่ะคุณผู้ชม อ่าเลี้ยวครับเลี้ยวเลี้ยวครับเลี้ยว อ่า เลี้ยวครับเลี้ยวเลี้ยวครับแล้วผมก็ทำแฟนคนเฟี้ยวเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไปไปไป ไปแล้วครับไปเลยไปเลยไปเลยครับไปเลย ทำช่วยกันครับทำช่วยกัน ช่วยกันแค่สองคนเองอะอะไรวะ โอ้พระเจ้าเอ้ย มันช่วยแค่สองคนเองอะอ๋อไอ้นั่นมาเอาเอารถปูนมาเตรียมไว้แล้วนี่หว่าต่อไปเขาจะเทปูนเหรอ อ๋อทรายดิเป็นปูนบ้าอะไรเขาจะเททรายกัน อันนี้เขาจะทำเป็นสแตนนะครับตรงบริเวณนี้นะครับ ทำเป็นสแตนคืองานพวกนี้ผมทำหมดแล้วแหละคุณผู้ชม นะครับผม เอาเอามาอะไรอ่ะมาทำอะไร ไปไหน อยากโดนเหยียบหรือไงเนี่ย อยากโดนเหยียบเหรอเบ้อยากโดนเหยียบเหรอ เหยียบอ่ะเดี๋ยวจัดได้แต่นี่โอ้ยทะลุเฉยเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวมาไปหาขับรถขุดแกล้งคนดีกว่าเนาะ นะครับผม อ่ะ ดูกันเลยครับดูกันเลย จัดไปครับจัดไปจัดไป แหมไอคนนี้ก็ทำดีอย่างเลยเนาะ อ่า ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่หมดเลยพี่ อ่าเดี๋ยวผมไปบดข้างหลังก็ได้พี่ เดี๋ยวผมบดเองพี่เดี๋ยวผมบดเองอย่าเบียดดิพี่อย่าเบียดดิ อย่าเบียดนะผมบดเองนะรถประตูเอ้ยเดี๋ยวผมบดเองเนี่ย หืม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  หืมชอบเบียดนักเหรอ ชอบเบียดเหรอหืม ชอบเบียดนักเหรอ ไอ้ดี มันบึนอะไรของเขาเนี่ยโอ้พระเจ้าเอ้ย อ่าแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับเหลือตรงไหนอีกวะอ๋อตรงนี้สีแดง คือเขาทำไมเขาไม่ไปเอารถมาช่วยกันวะ เออบทสองคนมันเหนื่อยเข้าใจไหมแม่ โอเคคุณผู้ชมเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสิบนาทีแล้วกันนะผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะผม อ่าถ้าเราจะออกเราก็เอามาจอดไว้ดีๆนะครับเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเขาจะขับเดี๋ยวเขาขับเอง นะครับผม เอาจอดไว้ดีๆก็พอ สวัสดีครับ